วันนี้ทอผู้เฒ่าเดินทางมาที่บริเวณคันกั้นน้ำหรือพนังกั้นน้ำบริเวณบ้านสะดำศรีอำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ซึ่งปีที่แล้ว 2565 รับน้ำไม่ไหวก็ขาดทะลุลงไปท่วมที่นาของชาวบ้าน ซึ่งถือว่าเป็นอู่ข้าวของพี่น้องชาวฆ้องชัย แต่ปีนี้นะครับ ระยะเวลาในช่วงเดียวกันเลย ตุลาคม 2566 ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ชลประทานก็มาทำการบำรุงรักษาเพื่อที่จะรักษาคันดินตรงนี้เอาไว้ เรามาชมกันครับ นี่ครับลักษณะของลำน้ำชีที่น้ำเอ่อขึ้นมา ทางบำรุงรักษาของชลประทานก็มาทำการซ่อมแซม อุดรอยรั่วนะครับ นี่ครับบริเวณนี้คืออู่ข้าวของพี่น้องชาวอำเภอฆ้องชัย ซึ่งปีที่แล้วท่วมเป็นทะเลไปเลย บริเวณที่เรามองเห็นอยู่ตรงนี้ก็คืออู่ข้าวของอำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งเป็นบริเวณกว้างทีเดียว ปีที่แล้วเมื่อประมาณกลางเดือนตุลาคม 2565 เป็นอู่น้ำไปเลย แต่ปีนี้ยังเขียวอยู่นะครับ มวลน้ำกำลังจะไหลลงมาที่ลำน้ำชีแห่งนี้ โอ้ขึ้นมาเยอะแล้วครับ ภาพของลำน้ำชีที่กำลังไหล จากอำเภอฆ้องชัยจะไหลไปที่อำเภอจังหารของจังหวัดร้อยเอ็ด